สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ GALE WICHYY นะคะ ก็คือมาเต็มมากนะคะ มีการแบบใส่ชุดครุยมาถ่ายคลิปด้วยนะคะ คือเราจะมาถ่ายคลิปแต่งหน้ารับปริญญาให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นการบอกว่าเกลเรียนจบแล้วนะคะ 5 ปีในชีวิตการเป็นนักเรียนสถาปัตย์ของเกล 5 ปีทุกคนเรียนไปได้ยังไง อันนี้ก็คือจะเป็น finish look ที่ได้สีมีความเป็นแบบโทนสุภาพนะคะ ใครที่ชอบเป็นแบบสายฝอหน่อยออกแบบลุคติด glam หน่อยๆ ก็คือต้องชอบลุคนี้แน่นอนนะคะ ที่สำคัญก็คือเกลได้มีการไป test หน้ากล้องมาแล้วว่า ก็คือจึ้งหน้าพุ่งหน้าเด้งแน่นอนนะคะ ใครอยากรู้แล้วว่าลุคนี้เนี่ยเกลแต่งยังไงแล้วก็ใช้อะไรบ้างก็ไปดูกันได้เลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ อันนี้ที่เกลแปะอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น Neatly สีเหลือง Neatly Vita C Glow Jelly Pad นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแพดวิตามินซี เกลก็จะชอบเอามาแปะก่อนแต่งหน้านะคะ เขาก็จะช่วยทำให้แบบผิวเรามันมีความชุ่มชื้นมากขึ้น เพราะว่าแบบส่วนตัวเกลก็คือเป็นคนที่แบบช่วงแก้มตรงเนี้ยมันแห้งมากใช่ปะแบบเวลาลงรองพื้นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะชอบลอกเนาะ เกลก็จะใช้พวกแผ่นแบบเนี้ยแปะไปก่อนให้แบบมันเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบเราแต่งหน้าติดทนขึ้น แล้วก็แบบพวกเมคอัพมันไม่เป็นคราบเกลก็จะทิ้งเอาไว้แบบ 10-15 นาทีก่อนแต่งหน้านะคะ พอครบแล้วนะคะ เราก็ดึงออกเราก็จะเช็ดให้ทั่วหน้าแบบนี้เลย ถ้าแบบเราต้องการให้แบบหน้าเรามันแต่งหน้าติดทนมากๆอะไรเงี้ย เราก็ลงพวกแบบครีมบำรุงผิวแค่แบบพอประมาณพอนะทุกคน ไม่งั้นมันจะแบบทำให้หน้าเรามันหยือยาได้นะคะ ตอนนี้สกินแคร์ที่เราลงเอาไว้เนี่ยก็คือจะแบบว่าซึมเข้าสู่ผิวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วิธีการเช็ดก็คือแบบแตะๆไปอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีแบบเหลือๆเป็นแบบเหนียวๆเคลือบไว้บนหน้า ซึ่ง ref การแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยเราก็คือเอา ref มาจากตัวเราเองนะคะทุกคน เพราะว่าได้มีการแบบว่าไปถ่ายรูปเพื่อจะดูว่าแบบเราแต่งหน้าแบบไหนแล้วแบบทนกับหน้าเรามากที่สุด จะเห็นได้ว่ามันมีความพุ่งมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแต่งแบบนี้แหละให้ทุกคนดูกัน ก็เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากที่เราแบบเตรียมผิวอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาเริ่มลงที่คอนซีลเลอร์เลยนะ ซึ่งคอนซีลเลอร์วันนี้ที่เกลใช้เนี่ยก็คือจะเป็นของยี่ห้อ The Saem นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเกลจะมีทั้ง 2 เบอร์ก็คือจะเป็นเบอร์ 1.5 กับเบอร์ 2 นะ การที่เราใช้แบบคอนซีลเลอร์ที่มันสีเข้มกว่าผิวมาแบบครึ่งเฉดหรือว่าเฉดหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้แบบปิดสิวหรือว่าแบบรอยดำต่างๆบนหน้าเราได้ดีมากขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นเฉดเบอร์ 1.5 ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะมาลงที่ใต้ตาตรงนี้นะ ความที่ว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าให้มันแบบมีความฝอนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะแต่งหน้าให้แบบหน้ามันดูพุ่งๆหน่อย แต่แล้วเราก็จะใช้เบอร์ 2 นะคะ แต้มตามแบบจุดที่เราต้องการจะปกปิดเนี่ย ก็จะเห็นว่าแบบสีมันจะมีความ drop ลงครึ่งเฉดนะคะ ก็จะลงไปที่แบบพวกรอยสิวต่างๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะใช้เป็นพับในการเกลี่ยนะคะจะเกลี่ยอันที่แบบเราลงไปเป็นเฉดแรกก่อนก็คือสีที่อ่อนกว่านะคะ ก่อนแล้วก็ค่อยมาเกลี่ยตรงที่เป็นแบบส่วนของรอยสิวต่างๆ แล้วก็จะตบๆไปแบบปกติที่เราทำเลย ก็ที่คณะเกลนะคะ ก็คือจะมีวันซ้อมใหญ่ของสถาปัตย์ก็คือเป็นวันพุธหน้านะคะทุกคน ซึ่งตอนแรกเราก็กะว่าแบบเราจะแต่งหน้ารับปริญญาเป็นแบบวันจริงให้ทุกคนดูในวันนั้นเลยนะคะ แต่ว่าก็กลัวว่าแบบมันจะไม่ทันแล้วก็แบบจะไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยแวะมาถ่ายวันนี้ก่อน แล้วก็คลิปวันนั้นเนี่ยก็คือจะแยกกันลงนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็จะแบบว่าก็จะมีคลิปแบบชุดนิสิตเยอะหน่อยนะคะ ซึ่งปกติก็คือไม่ค่อยได้ลง ก็จะถือโอกาสการเรียนจบอันนี้ก็คือถ่ายแบบรัวๆ แล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าจะได้เห็นอีกเมื่อไหร่นะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้หน้าที่แบบมีความเนียนมากใน1 step นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันพุ่งกว่านี้อีกเนี่ย เกลก็จะแนะนำให้ลงเป็นแบบรองพื้นทับอีกทีหนึ่งนะ เกลก็จะใช้รองพื้นนะคะ จะลงแค่แบบเป็นเฉพาะจุดก็คือจะลงแค่แบบช่วงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็คางแล้วก็หน้าผาก เพราะว่ารู้สึกว่าพอเวลาเกลทาทางหน้าแล้วเหมือนแบบมันดูไม่ค่อยมีมิติอะไรอย่างเงี้ย เกลก็เลยชอบแบบลงแค่เป็นช่วงๆนะ แล้วก็พอลงแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะใช้พับตบอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งแบบว่าพวก cushion หรือว่าแบบรองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ย เกลแนะนำว่าแบบให้ทุกคนนะลองหาแบบตัวที่ตัวเองชอบแล้วใช้แล้วมันหน้าไม่หยากับหน้าตัวเองดูนะ เพราะว่าแบบหน้าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันผิวก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแบบถ้าเราแบบสามารถหาตัวที่มันเหมาะกับเราได้จริงๆอะแล้วก็ใช้ตัวนั้นไปเลยอะไรเงี้ย มันก็จะแบบง่ายต่อการแบบแต่งหน้ามากขึ้น ให้เราอะตบรองพื้นต่อไปนะคะ จนกว่าแบบเราแตะแล้วมันไม่มีอะไรติดนิ้วมา เพราะว่าไม่งั้นนะมันก็จะแบบหยาได้ง่าย แล้วก็เป็นคราบง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้เวลากับการตบรองพื้นนิดนึงนะ มันจะได้แบบอยู่แน่นๆ แล้วก็จะได้สวยทั้งวันนะคะ ก็ลงคอไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็แบบระวังพวกแบบแถวปกเสื้อนิดนึง ต่อไปเราก็จะมาลงพวกแบบครีมต่างๆนะ ซึ่งเกลจะใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็นของเซซานเน่นะคะ วิธีการใช้เกลก็จะไล่ไปที่ตรงข้างจมูกแบบนี้นะคะ ตรงบริเวณใต้คิ้วตรงนี้นะ แล้วก็ ด้านข้างกรอบหน้านะคะ ก็ตรงกรามนิดหน่อย ตรงขมับตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้แบบหน้าผากเรามันดูพุ่งมากขึ้น ไม่หน้าเรามันดูแบบว่ามีกรอบมีกรามมากขึ้นนะ มันก็จะมีความแบบเกิดเงาเป็นมิติลี้ลับขึ้นมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงครีมบลัชกันนะคะ เกลก็จะใช้เป็นของสะสีเหมือนเดิมนะ วิธีการทาเนี่ยเกลก็จะทาให้มันแบบเฉียงขึ้นแบบนี้นะทุกคน เวลาเกลี่ยก็พยายามทำให้มันแบบอยู่ในแนวเดิมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแบบไม่ได้ลายที่เราต้องการแล้วมันจะไม่เลิศก็จะได้หน้าแบบประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาทาแป้งกันนะคะ ซึ่งแป้งวันนี้ที่เกลใช้นะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อลอล่า ซึ่งแป้งลอล่าเนี่ยเกลก็แนะนำให้ทุกคนมีนะ ส่วนตัวเกลใช้แล้วหน้ามันเนียนมากอะอยากให้ทุกคนลองนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบมีงบเพราะว่ามันดีมาก คือเสร็จแล้วแบบหน้ามันผ่องมากอะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาแวะเขียนคิ้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หน้าก็คือมีความโล้นมากนะ เกลก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเขียนเป็นแบบกรอบคิ้วไปก่อนนะ ซึ่งการเขียนคิ้วเราก็จะให้มันแบบมันมีความเข้มกว่าปกตินิดนึงนะคะ แล้วก็แบบมีทรงที่ชัดกว่าปกติที่เกลเขียนนะคะ ปกติเกลก็จะชอบเขียนคิ้วแบบใช้เป็นแบบฝุ่นอย่างเดียวใช่ไหม แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากให้แบบหน้าเรามันดูเป๊ะมากขึ้นนะเราก็ใช้เป็นแบบดินสอแบบแนววาดไปก่อนเสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นแบบฝุ่นนะคะ ใช้ในการแบบเขียนช่วงกลางคิ้วถึงหัวคิ้วเพิ่มนะคะ ใช้แปรงที่แบบมันมีความเป็นหัวพุ่มๆแบบเนี้ยมันก็จะทำให้คิ้วเรามันดูแบบฟุ้งมากขึ้นแล้วไม่เป็นทรงมากเกินไปนะคะ ให้แบบภาพรวมหน้าเรามันดูละมุนมากขึ้น เกลก็จะปัดช่วงแบบกลางคิ้วไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาไล่ที่หัวคิ้วนะ ก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแปรงปัดทับอีกทีนึงให้แบบฝุ่นกับแบบแท่งเนี่ยมันมีความแบบเบนเข้ากันมากขึ้น แล้วก็จะได้เป็นคิ้วแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักคิ้วมาแต่งตากันก่อนนะคะ ซึ่งตาวันนี้เนี่ยตามจากเล็บวันจริงเลยก็คือเกลจะใช้เป็นของตัวนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นของแบรนด์ Flower Knows นะคะ ดูเป็นสีที่แบบมีความ glam แต่ว่าดูธรรมชาตินะ เกลก็จะใช้ palette นี้ในการแต่งหน้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยจากที่เกลแบบลองใช้มาใช่ปะคือแบบเนื้อก็ดีนะ เนื้อแบบมีความนุ่มมาก แล้วก็สีชัดแล้วก็ติดทนด้วยนะคะ ก็สามารถซื้อได้ใน Account Official ของเขานะคะ จะได้แบบเป็นของแท้แน่นอนนะคะ ไม่เสียตังค์ฟรี ซึ่งแปรงแต่งตาที่เกลแนะนำให้ทุกคนมีก็คือจะมีหลักๆเป็น3หัวนี้นะคะ คือจะมีอันนึงที่แบบมันดูมีความเป็นแบบหัวพุ่มๆแบบนี้เนี่ยก็จะใช้ไว้แบบคัดเบ้าใช่ปะแล้วก็หัวที่เป็นแบบพุ่มๆแหลมๆอะไรเงี้ยก็จะเอาไว้ใช้แบบทาตรงแบบพวกหัวตาหรือว่าหางตาแปรงหนึ่งที่ควรมีเนี่ยก็คือจะเป็นแปรงที่หัวมันมีความเป็นแบบหัวตัดแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ทาบริเวณแบบตรงที่มันใกล้กับตัวขนตานะ ซึ่งการแต่งหน้าที่แบบทำให้มันดูสวยเนี่ยก็คือทำให้มันดูแบบมีความสะอาดดูไม่เลอะๆนะคะ ก็จะทำให้เราดูแต่งหน้าได้สวยขึ้นนะคะ ซึ่งปกติเกลก็จะชอบมีแปรงหัวพุ่มแบบนี้เอาไว้2อันนะคะ อันนึงอาจจะเอาไว้ทากับสีอ่อน อีกอันนึงก็จะใช้ไว้แบบทากับสีเข้มนะคะ ให้แบบสีมันไม่มาปนกันเนาะ ตอนแรกนะคะเกลก็จะทาเป็นสีเบจตรงนี้นะคะ เพื่อปรับพื้นตาเราให้มันเท่ากันก่อนนะ ตอนที่เกลเพิ่งแต่งหน้าใหม่ๆใช่ปะ เวลาทาแบบสีอ่อนๆอะไรเงี้ยลงไปก่อนเราก็จะดูไม่ค่อยออกหรอกว่าแบบมันต่างกับทาหรือไม่ทายังไง เพราะว่าทาลงไปมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมเนี่ยมันก็จะเห็นได้ว่า หน้าเรามันดูมีความแบบละมุนมากขึ้นนะ สีตาเรามันก็จะดูมีความแบบสม่ำเสมอกันมากขึ้น เกลก็จะใช้เป็นสีชมพูบริเวณตรงนี้นะคะ ในการทาทั่วเปลือกตา แต่ว่าวิธีการทาก็คือจะทำให้แบบมันแคบกว่าวงเมื่อกี้นี้นิดนึงนะ จากที่เกลลองแต่งมานะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราแบบทำสีในชีวิตจริงเนี่ยให้มันแบบเข้มขึ้นมากว่าปกติที่เราแต่งนิดนึงอะไรเงี้ยเท่าระดับเลเวลปกติที่เราแต่งอ่ะ มันจะทำให้หน้าเรามันดูซีดอะทุกคน ด้วยความกล้องใหญ่สีมันก็จะมีความซีดลงกว่าตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นแบบตัวจริงที่เราเจอกันแบบต่อหน้ามันอาจจะแบบทำไมดูแต่งหน้าเข้มจังทำไมดูแบบแต่งหน้าเต็มจังอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าเวลาแต่งออกมาแล้วเอารูปมาดูคือมันจึ้งมากจริงๆนะ อันนี้ก็คือแบบทดสอบด้วยตัวเองแล้วว่าแบบมันจะสวยนะทุกคน แปรงอีกแปรงหนึ่งที่เป็นหัวพุ่มเหมือนกัน ในการทาสีที่2นะคะ เกลก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ทาแค่ช่วงบริเวณหางตานะคะ เป็นการคัดเบ้าให้แบบตาเรามันดูมีมิติมากขึ้นนะเสร็จแล้วเกลก็จะใช้เป็นแปรงที่เป็นหัวตัดๆแบนๆอย่างนี้นะ ในการจิ้มเป็นสีน้ำตาลสีเดิมตรงนี้นะคะ เอามาทาช่วงหางตานะ แล้วก็ส่วนของใต้ตาด้วย นี่ก็จะเป็นข้างที่ทาแล้วนี้ก็ยังไม่ทานะ ตาเรามันก็จะดูชัดขึ้นนะคะ แปรงอันแรกนะคะ ที่เราใช้ทาสีเบจกับอายแชโดว์สีแรกเมื่อกี้เนี่ยในการ blend ทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็สีเนี่ยมันจะมีความ drop ลงนิดนึงนะคะ ก็จะเกลี่ยจากช่วงหางตาก่อนแล้วก็ค่อยไล่มาข้างหน้านะคะทุกคน ทำให้แบบสีตาที่เราทาไปมันดูมีความละมุนมากขึ้นแล้วก็ไม่เป็นก้อน เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้สีที่เป็น glitter ตรงนี้นะ ก็คือจะเอามาทาช่วงบริเวณหัวตานะคะ เกลก็จะลงตั้งแต่ช่วงหัวตาตรงนี้ไปจนถึงกลางตาตรงนี้นะคะ จะไม่เลยไปด้านหลังเนาะ เพื่อนเห็นก็คือเพื่อนทักเลยตั้งแต่อยู่หน้าคณะนะคะทุกคน ใช้เป็นแปรงพุ่มเล็กๆแบบนี้ในการเกลี่ยมันอีกทีนึงให้มันแบบว่าไม่เป็นก้อนมากเกินไป ก็จะได้ตาที่ดูมีความแบบวิบวับแล้วนะคะ วันนี้ด้วยความที่ว่าเราต้องการขนตาจึ้งนะแม้ว่าเราจะติดขนตาปลอมเนี่ยเราก็ต้องดัดขนตาให้แบบมันมีความพุ่งนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเกลก็จะใช้เป็นมาสคาร่านะคะ ปัดให้ทั่วขนตาไปก่อน1ที ก็จะเห็นได้ว่าขนตาเราก็คือจะมีความแบบเด้งขึ้นมาเลยนะ เป็นมาสคาร่าชั้นแรกนะคะ แล้วก็เกลจะปัดขนตาล่างนิดหน่อย ก็จะได้ขนตาประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้เกลก็จะกรีดแค่ช่วงหางตาไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเติมช่วงกลางตาตอนที่เราติดขนตาปลอมเสร็จแล้วนะ ขนตาปลอมที่เกลใช้นะคะ ก็จะเป็นขนตาปลอมที่มีความเป็นแบบจับช่อเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ฟูมากนะคะ เพื่อที่ให้แบบเวลาถ่ายรูปออกมาเห็นเป็นแบบช่อๆชัดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นแบบฝอเลยอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เป็นแบบพุ่มๆได้นะคะ ที่การติดขนตาปลอมให้ง่ายนะคะแล้วก็คือจะต้องมีแหนบแบบนี้นะ ที่ปกติเอาไว้ทำโมนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คือไว้ติดขนตาปลอมนะ ก็จะใช้แบบนี้แหละแล้วก็หนีบขึ้นมานะคะ ใครสะดวกใช้เป็นแบบช่อ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเกลคิดว่าแบบนี้มันไวกว่า เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ลองเอามาวัดดูว่าแบบตาเรามันยาวแค่ไหน ซึ่งวิธีการดูว่าแบบควรยาวแค่ไหน ก็คือเริ่มวัดจากแบบช่วงแบบตาดำตรงเนี้ยแล้วก็ไปสุดขนตาที่ไหนก็ให้ตัดตรงนั้นนะคะ อย่างของเกลอันเนี้ยก็คือจะเอาออกประมาณแบบ 2-3 ช่อนะ ใครชอบแบบที่หางยาวๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ติดไปได้เลยนะคะ แล้วแต่ตามสะดวกแต่ละคนเลย ส่วนตัวเกลก็คือจะตัดให้เหลือประมาณเท่านี้นะคะทุกคน เราก็จะทากาวขึ้นไปด้านบนของขนตาปลอมนะคะ จริงอ่ะวิธีการติดให้มันง่ายอ่ะคือเราต้องรอให้ขนตาปลอมเราอ่ะมันแบบกาวเซ็ตตัวเป็นแบบสีใสๆก่อน แล้วมันจะติดง่ายกว่าตอนที่กาวยังเป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่อนข้างเซียนแล้วเนี่ยก็ติดได้เลย มือใหม่ๆการติดขนตาน่าจะเป็นแบบว่า part ที่ยากที่สุดแล้วสำหรับการแบบแต่งหน้าเองนะคะ เพราะว่ามันต้องแบบถ้าทำแบบหลายๆ ครั้งอะตาที่เราแต่งก่อนหน้านี้มันจะมีความเสียได้นะ ก็จะติดวางไว้ตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็ติดไปที่หางตาแล้วก็ค่อยมาติดส่วนหัวตานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือข้างที่ติดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ติดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแบบมันมีความจับช่อเป็นขนตาชัด พอติดขนตาแบบนี้แล้วนะคะ เกลก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์ถมตรงที่แบบมันมีความเป็นช่องว่างให้แบบขนตาจริงเรามันดูเชื่อมกับขนตาปลอมมากขึ้นนะคะ เกลก็จะลากเส้นเชื่อมจากตัวหัวตามาที่ตัวขนตาปลอมนะคะ มันก็จะดูแบบ smooth เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เขียน อันนี้คือเขียนแล้วนะคะ ใช้เป็นแปรงหัวแบนๆตรงนี้นะคะ เอามาจิ้มกับสีน้ำตาลตรงนี้ในการทำเป็นแบบ dolly eye นิดหน่อย ก็จะได้ตาแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเกลก็จะมา contour หน้าเพิ่มนะคะ เพื่อให้แบบหน้าเรามันดูพุ่งขึ้น Judydoll ตัวนี้นะคะ ซึ่งรุ่นที่เกลใช้อะก็จะเป็นรุ่นใหม่นะ จะเหมาะกับคนที่ผิวออกแบบโทน natural นะคะ ก็ส่วนตัวเกลก็คือชอบใช้ palette อันนี้มากนะคะ เกลก็จะใช้เป็นแปรงของ Judydoll เลยนะคะ ซึ่งมันจะมี2หัวก็คือหัวที่เป็นหัวตัดกับหัวที่เป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ เกลก็จะใช้ฝั่งหัวตัดอันนี้ลงเป็น contour ไปก่อนนะ สี contour ตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะทับสี contour stick ที่ใช้ไปเมื่อต้นคลิปเลย เกลก็จะทำตามแบบ ทรงจมูกเดิมของเกลไปเลยนะ จะไม่ได้มีการแบบปรับให้มันสั้นขึ้นหรือยาวขึ้นหรืออะไรเลย เพื่อให้แบบว่ามันดูมีความธรรมชาตินะคะ เสร็จแล้วก็จะมาที่ปลายจมูก แล้วก็จะใช้เป็นพุ่มๆแบบนี้นะ ในการลงเป็นสีอ่อนตรงนี้นะ ก็คือจะเน้นไปเลยที่แบบช่วงหน้าแก้ม ใครไม่มี palette contour แบบเนี้ย ก็สามารถใช้เป็นแบบแป้งฝุ่นเอามา bake ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน แต่หลักๆก็คือตัวแป้งที่เอามาใช้เนี่ยมันต้องมีความสว่างกว่าผิว ไม่งั้นมันจะแบบสีไม่ค่อยขึ้นนะทุกคน แล้วก็ช่วงหน้าผากนะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นแปรงหัวพุ่มๆแบบนี้ที่เอาไว้ปัดแป้งอ่ะ ปัดทุกอย่างให้มันแบบนวลเข้ากันนะ หน้าเราตอนนี้ก็คือจะมีความแบบพุ่งขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่สะใจ shimmer ตรงนี้ก็คือทาไปแบบบริเวณเป็นจุดได้ แล้วก็จะทาที่ปลายจมูก แล้วก็ที่สันตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปาก ปัดแก้มกันต่อนะคะ เกลก็จะใช้เป็นสีชมพูตรงนี้ในการแบบไล่สีแก้มนะ ก็จะมาปัดช่วงแบบแกประหว่างบริเวณใต้ตาตรงนี้กับตัวแก้มนะคะ ให้แบบมันมีความเชื่อมกัน เสร็จแล้วก็จะใช้เป็นของ ODBO อันนี้นะคะ ที่เกลชอบใช้ จะใช้เป็นสีชมพูเนื้อๆตรงนี้นะคะ กับสีออกม่วงๆตรงนี้มาปัดรวมกัน แล้วก็ปัดทับไปที่ตรงบริเวณที่เราลงครีมบลัชไว้ตั้งแต่ตอนแรก แล้วก็จะลงขึ้นมาที่บริเวณหน้าผากนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะมาทาปาก ปากวันนี้เกลก็จะใช้เป็นแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นสี Velvet Teddy นะคะ ในการทาทั่วปากก่อนหนึ่งรอบ เสร็จแล้วเราก็จะใช้นิ้วนี่แหละในการ blend ให้แบบว่ามันเลยๆออกมา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ปากเราก็จะมีความแบบดูมี volume ขึ้นมานะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใช้สีเดิมนี่แหละทาทับอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ปากแบบนี้เลยนะคะ ดูแบบฉีดฟิลเลอร์มาแล้ว1 cc นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบปาก matte ๆเนี่ย เท่านี้ก็คือสวยแล้วนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบปากมันฉ่ำดูแบบมีเงา เกลก็จะใช้เป็นตัว Fenty Beauty นะ อันนี้ก็จะเป็นสี Fenty Glow นะคะ ในการทาทับ เกลก็จะทาแค่แบบช่วงบริเวณกลางปากด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะได้ปากแบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเกลก็ขอตัวไปทำผมแล้วก็ไปใส่ชุดครุยแล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันค่ะ
I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more.
อันนี้นะคะก็จะเป็น finish look ที่ได้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบโทนประมาณนี้เนี่ยก็คือเหมาะแก่การฝึกแต่งไปรับปริญญามาก คือดูแบบสวยแพงดู glam สุดๆนะคะทุกคน ใครเป็นคนติด glam เนี่ยก็คือลุคนี้คือเหมาะมากนะคะ มีความตะโกนตั้งแต่หน้าคณะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเกลได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย